ทุกคนครับ หลังจากเมื่อวานเรา พลาดไอ้ตัวนั้นที่มันหลุดไปนะครับทุกคน นี่ครับ เราได้แล้วทุกคน เราไม่วืดแล้วครับ หลังจากเมื่อวานนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้มันน่าจะคนละตัวกับตัวเมื่อวานนะครับ ผมอยู่ฝั่งนี้ทุกคนเนี่ย ผมจะให้ดู คือผมดักเนี่ยตรงเนี้ย หนึ่งไม้แล้วก็สองไม้ทุกคนผมดักตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยเนี่ยครับมันก็จะพันอยู่กับไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้ใหญ่มากครับ โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่จริงๆครับ ไปวันนี้เราไม่พลาดแล้วเราได้หนึ่งแต้มแล้วทุกคน แต่ตัวเมื่อวานผมว่าผมหาไม่เจอมันน่าจะดึงหลักไปด้วยนะทุกคน มันดึงหลักไปด้วยเหรอผมงงมากเลยแต่ตัวเนี้ยตัวใหญ่ ใหญ่กว่าเมื่อวานจริง <coughs> ผมว่าผมใส่ไว้อันหนึ่งนะ นี่ครับทุกคนเนี่ยที่ผม มัด พลาสติกไว้อย่างนี้นะอันหนึ่ง ตรงนี้ที่ถูกเมื่อวาน <coughs> ที่ผม วันนี้ก็หนึ่งแต้มไปครับทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมมัดไว้เนี่ย ที่ผมปักหลักไว้มันหายไปไหน งงไหมครับทุกคน นี่ผมหาไม่เจอ เนี่ยครับ ถ้ามันไปนะผมว่ามันต้องติด กับไม้กับหญ้าแถวนี้กับต้นข้าวแถวนี้แหละทุกคน หาไม่เจอจริงๆครับ นี่ไงทุกคน นี่ผมบอกแล้ว นี่ไงดูมันลากมาทุกคนนี่ มันลากไม้มาเนี่ย เนี่ยครับ โห นี่ไงผมว่าแล้ว มันลากไม้มาครับ นี่นะครับทุกคน โหวันนี้สองแต้มเลยทุกคน เนี่ยสองตัวนี้เกือบโลแล้วนี่ทุกคนดู โห เอาละครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อ่ะสองแต้มวันนี้สองตัวนี้ก็น่าจะได้เกือบ200แล้วนะครับเนี่ย วันนี้เราไม่วืดอีกต่อไปแล้วครับ ชดเชยของเมื่อวานผมว่าน่าจะเป็นตัวเมื่อวานแน่เลยทุกคนไอตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเมื่อวานครับ น่าจะใช่นะน่าจะตัวเมื่อวานแหละ โอเคครับทุกคน ไปเรากลับไปเถียงนาน้อยกันเรา